ผู้ชมครับได้เวลาเข้าสู่ในช่วงของการสัมภาษณ์กันอีกเช่นเคยในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้นะครับคุณแหม่มจินตราสุขพัฒน์นั่นเองครับดารานักแสดงแถวหน้าชั้นนำของเมืองไทยและที่สำคัญยังคงได้รับความนิยมกันมาหลายยุคหลายสมัยแต่ที่สำคัญวันนี้เธอมีวิธีในการรักษาความนิยมเหล่านี้ได้อย่างไรไปค้นหาคำตอบและใครที่ไม่รับพร้อมกับเธอเลยดีกว่านะครับคุณแหม่มจินตราสุขพัฒน์นั่นเองครับสวัสดีครับพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเห็นคุณแหม่มอยู่ใกล้ชิดขนาดนี้แล้วนะฮะอยู่ในวงการมาตอนนี้นานกี่ปีแล้วครับพี่แหม่ม
<chuckles> อืม ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบแปด ปี
ค่ะ <chuckles>
คุณผู้ชมฮะยี่สิบแปด ปีนี่มันธรรมดาเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยในผลตอบรับของแฟนๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ความนิยมก็ยัง ยัง ยังพอมีนะคะ เพราะว่าเอ่อ <laughs> คือจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเราอาจจะไม่ใช่
แหมอันนี้ถ่อมตัวนิดนึงนะพี่แหม่ม ฮะ อ่า
เอ่อ ดาราวัยรุ่นนะคะ
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในยุคสมัยของเราอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพี่แหม่มก็ยังได้รับเกียรตินะคะ
อืม
ไม่ว่าจะจากทางคุณผู้ชม
ฮะ
หรือว่าจากคน จากผู้จัดละครอะไรต่างๆ ก็ยังพอมีผลงานให้ได้ชมกันอยู่บ้าง
ครับ อ๋อ
นะ ก็นอกเหนือจากนั้นเราก็ต้องดูแลในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเรา เพราะว่าเราจะต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงาน
อืมสำคัญเลย
นะคะ เพราะว่าเราเราไปไหนมาไหนคนก็ยังอยากจะเห็นเราสวยๆงามๆอยู่
ครับ
นะคะ แต่ก็เป็น เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่
อ๋อ
ที่จะต้องดูแลในเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำหนักตัวของพี่แหม่มนะคะเพราะว่าเราอายุมากขึ้นนะคะ
อ่ะ
ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักแต่ว่าพี่แหม่มเองประสบปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวมาตลอด
อ๋อครับ อ๋อ
นะคะ หลายๆคนที่เคยดูละครบางเรื่องอาจจะเห็นว่าพี่แหม่มอ้วนจังเลยอะไรเงี้ยทำไมตัวใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวล่าสุดเลยนี่ก็ก็คือ
อืม ครับ
ก็คือมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ คือข้อเท้าหัก
ข้อเท้าเป็นยังไงครับพี่แหม่ม
ข้อเท้าหัก ข้อเท้าหักแล้วก็ใส่ใส่เหล็กไว้
อ๋อ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกกำลังกาย ไม่สามารถรับงานได้อยู่เป็นเวลา หก เดือน ซึ่งคุณหมอช่วงนั้นคุณคุณเอ่อ
อ๋อ ครับ
คุณ คุณหมอก็บอกว่าห้ามออกกำลังกาย เพราะว่าเราใส่เหล็กอยู่
ฮะ ครับ
ต้องให้ ให้กล้ามเนื้อของเรานะคะ ให้กระดูกของเราแข็งแรงดีก่อน
ครับ
นะคะ ก็ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น
อ่ะ
อุ้ยขึ้นมาเยอะมากเลย
โอ้โฮ
น้ำหนักกลับตัว น้ำหนักก็อืมกุ้ม
กลุ้มเลยตอนนั้น
<chuckles> กุ้มใจอีก
ครับ <chuckles>
เพราะว่า น้ำหนักกลับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นกลับขึ้นมาถึง
อืม
เจ็ดสิบ กิโล
โอ้โฮอย่างงี้เสื้อผ้าทำยังไงอะคุณพี่แหม่ม
โอ้โห ถ้าถ่ายละครก็คงแย่ ตอนในช่วงนั้นก็คงพักงานไปเลยนะคะ
โอ้โฮ
เพราะว่าเราทำงานไม่ได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าทำยังไงดีก่อนที่เราจะเปิด
ครับ ครับ
เปิดละครใหม่อะไรเงี้ย แล้วเราต้องน้ำหนักต้องลง
อืม
จะทำยังไงก็
แล้วที่น้ำหนักขึ้นมันมาเพราะอะไรอะพี่แหม่มมันมาได้ยังไงอยู่ๆมันครับ
เออ เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องทานอาหารตามปกติ
อ๋อ
เพราะต้องทานยา
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ยาในเรื่องของการ เอ่อ กระดูกเอ็นอะไรต่างๆ เราก็ต้องทานพร้อมอาหาร ก็ต้องทานอาหาร
อ๋อ
ถ้าทานน้อยเดี๋ยวก็ไปกัดกระเพาะเราก็จะเป็นปัญหากับเราอีก
อา โอ้โฮมันก็เอฟเฟกต์เป็นผลข้างเคียงอีก
นะคะมันก็เป็นเอฟเฟกต์กับผล เป็นผลข้างเคียงของเรา
โอ้โฮ
แต่ว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจะทำยังไงดี
ครับ
แล้วก็ประกอบกับพี่แหม่มเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
เอ่อ ระบบเผาผลาญไม่ดีแล้ว เพราะไทรอยด์ต่ำ
อืมอ๋อ
ก็ทำให้เราเนี่ยน้ำหนักจะขึ้นง่ายมากเลย
ครับ ครับแล้วงี้แล้วพี่แหม่มหาทางออกยังไงครับ
ก็เผอิญโชคดีที่ว่าเป็นคุณหมอที่รู้จักกันนะคะ เป็นคุณหมอซึ่งดูแลในเรื่อง เอ่อ เอ่อ ผู้คนไข้ที่เกี่ยวกับเรื่องของเบา เป็นโรคเบาหวาน ในโรค เอ่อ โรคอ้วนอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ คุณหมอก็แนะนำนะคะ
อืม
เป็น เขาเรียกว่าเป็นสารอาหารสกัดนะคะ
อ๋อ
ซึ่ง แปด กลไก มีทั้งหมดแปด
ครับ
กลไกด้วยกันนะคะ
ครับโอ้โฮแหมคุณคุณหมอที่มาดูแลนี่แสดงว่าเป็นต้องเป็นแพทย์ที่ดูแลใกล้ชิดเลยนะครับเนี่ย
ก็ ใช่ค่ะ รู้จักกันมานานแล้ว คุณหมอชื่อคุณหมอจิรวัฒน์จันทนกิจค่ะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งคุณหมอจะดูแลคนไข้ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่มีเรื่องของโรคเบาหวาน โรคอ้วนอะไรอยู่แล้วแล้วก็แนะนำให้พี่แหม่มรับประทาน
ครับ โดยตรงเลยครับแปดกลไกที่ว่านี้
โดยตรงเลยค่ะซึ่ง
พี่แหม่มดูแล้วท่าทางจะยุ่งยากนะ
อืม อ๋อ
อธิบายยาวพอมีภาพอะไรให้ผมเห็นแบบชัดเจนให้คุณผู้ชมได้ดูกันไหมฮะ
<laughs> ค่ะเพราะว่าหลายๆคนคงจะงงว่าแปดกลไกคืออะไร เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่แหม่มก็คุณหมอก็แนะนำแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อ้าวนั่นสิฮะ อ้าวนี่เลยครับ ครับ
กลไกแรกเลยคิดว่าคงหลายๆท่านคงจะไม่เคยได้ยินที่ไหนแน่นอนเลยนะคะ มีแปดกลไกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย แต่กลไกแรกเลยเนี่ยเป็นกลไกของการปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดในสมอง
ครับ
ซึ่งความเครียดนี่ก็เป็นต้นเหตุของโรคอ้วนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเครียดมากๆ
อืม
ร่างกายเราจะหลั่งสารออกมาที่ทำให้เราแบบอยากทานอะไรหวานๆ อยากทานอะไรจุบจิบอยู่ตลอดเวลา ทานอะไรก็แบบไม่อิ่มอะไรหิวบ่อยอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามาจากความเครียด
อ๋อ ครับ อ๋อมิน่าล่ะคนเราพอเครียดเนี่ยถึงอยากกิน
ใช่ค่ะ บางคนเครียดหรือว่า
ครับ
เออ หรือว่ามีปัญหาชีวิตหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย เครียดกลุ้มใจมากๆก็จะทานโอ้โห
เรื่องงานมารุมมาสุมมาโอ้โฮ
นั่นแหละค่ะ เป็นต้นเหตุเลย หรือทานอะไรที่แบบไม่เป็นเวลาเวลาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ เพราะจะหิวอยู่บ่อยๆแต่ตัวนี้เนี่ยนะคะ
อันนี้ช่วยได้
ก็จะเข้า จะมีสารอาหารตัวนึงที่เข้าไปปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดนะคะ ก็คือสารที่มีชื่อว่า
อ๋อ
L-ไทโอนีน และ L-ไทโรซีน
โอ้โฮ
นะคะ สองตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้าไปปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดในสมองของเรา ทำให้เรารู้สึกสบายๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่หิวอะไรจุบจิบ ไม่อยากอะไรหวานๆ ทานอาหารแล้วก็อิ่มอิ่มก็จะอิ่มนาน
อืม ครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่อยากทานอะไรจุบจิบ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลที่ทำให้เราสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้
โอ้ดีเลย
เพราะว่าความเครียดก็เป็นต้นเหตุของ
ครับ
เอ่อ ของโรคอ้วนเหมือนกัน
อ้อตามมาอีกนะครับ
นะคะนะคะ แล้วก็ เอ่อ กลไกที่ ที่สองที่อยากจะแนะนำก็คือการบล็อกแบบ
อา
all in one ก็คือบล็อกแป้งน้ำตาลและไขมันที่มีอยู่ในมื้ออาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ
อืม
ตัวนี้ก็จะมีสารอาหารนะคะที่เป็นสารสกัดที่จะช่วยทำให้สามารถที่จะบล็อกแป้งไขมันและน้ำตาลนะคะที่มีอยู่ในมื้ออาหารที่เรารับประทานเข้าไปใน
ครับ อา ครับ ครับ
ในแต่ละมื้อเนี่ยก็จะบล็อกไว้ไม่ให้ไขมันใหม่ได้เกิดขึ้น
อื
เข้าสู่ร่างกายของเรา
มแล้วของเก่าล่ะครับพี่แหม่ม
ของเก่านี่ก็จะมีตัวนะคะที่จะ จะทำเขาเรียกว่าเมื่อบล็อกเอาของใหม่แล้วของเก่านะคะก็จะมีตัวนึงซึ่งจะมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการนำไขมันเก่าเนี่ยออกมาใช้ในรูปแบบของพลังงานนะคะก็เป็นหนึ่ง
อ๋อก็เลยไม่อ้วน
หนึ่งในแปดกลไกเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะก็สามารถที่จะเผาผลาญไขมันได้นะคะ
อ๋อ จุดนี้นี่เอง
ค่ะแล้วก็มีกลไกอีกกลไกหนึ่งซึ่งไม่เคยได้ยินที่ไหนแน่นอนนะคะก็คือการ
ครับ
brain booster ก็คือสารสกัดต่างๆนะคะที่มีอยู่ในแปดกลไกนี้นะคะก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันและสามารถที่จะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยมีการเขาเรียกว่าบูสมองให้สดชื่นขึ้น
อืม
ให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงรู้สึกกระชุ่มกระชวยทำให้สามารถทำงานได้ตามปกตินะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยในเรื่องของความจำนะคะอย่างน้อยเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
อา ครับ อ๋อ
ด้วย
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะว่าหลายคนบางทีนะคะไปทานอะไรกันต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักเนี่ยก็จะมีการทำให้รู้สึกเบลอๆใช่ไหมคะแล้วอาจจะทำงานไม่ได้แล้วก็อาจจะตัวนี้ก็จะไปช่วยทำให้เรารู้สึกสบายๆแล้วก็ช่วยในเรื่องของความจำด้วย
ครับ อืม อ๋อ อ๋อ โอ้โฮ
นะคะรับรองค่ะว่าสามารถทำงานได้ตามปกติ
นี่จะบอกว่า แปด กลไกนี่คือทำงานกันแบบว่าหน้าที่ของแต่ละตัวนี่คือชัดเจนมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ก็มีการควบคุมความหิวนะคะกลไกหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็แล้วก็ปรับสมดุลน้ำตาลนะคะที่มีอยู่ในเลือดตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันค่ะเพราะว่าการที่น้ำตาลเราตกเนี่ยนะคะจะทำให้เรารู้สึกอยากทานอะไรหวานๆได้ยินไหมคะว่าน้ำตาลตกน้ำตาลตกบางทีการน้ำน้ำตาลที่อยู่ในในเลือดของเราเนี่ยไม่ไม่คงที่ก็จะทำให้เรารู้สึกวิววิวอยากทานอะไรหวานๆก็จะเป็นต้นเหตุทำให้เราเนี่ยทานอะไร
ครับ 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 อา อื ม โอ้โฮ
ขนมหรืออะไรต่างๆก็ทำให้อ้วนได้ค่ะค่ะ
รู้เลยวันนี้นะทำไมถึงอ้วน
ค่ะแล้วก็ ทำให้พอไขมันเก่าเนี่ยเผาผลาญออกไปใช่ไหมก็ทำให้สัดส่วนในกระชับได้
ครับ อืม
ค่ะก็เป็นแปดกลไกซึ่ง นะคะ ก็สามารถทำให้
พอทุกอย่างทำหน้าที่ปุ๊บ รูปร่างก็เริ่มตามมาแล้วเพอร์เฟกต์
ก็ใช่ก็สามารถที่จะทำให้รูปร่างของเรานี่กระชับได้ค่ะเพราะว่าทั้งไขมันใหม่ทั้งไขมันเก่าก็ถูกกำจัดออกไป
อ๋อนะครับ ครับ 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 แล้วพี่แหม่มช่วงตอนที่เรามีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงนะครับ จะเป็นดารานักแสดงใด
ค่ะ
ๆ ก็แล้วแต่เนี่ย ต้องใช้เวลา เพราะว่าละครต้องถ่ายตลอด
โอ้ค่ะ
ต้องใช้เวลานานไหม แปด กลไกนี้เข้ามาดูแล
พี่แหม่มจริงๆแล้วของพี่แหม่มเองเนี่ยนะคะใช้เวลาแค่ประมาณสองเดือนเท่านั้นเองนะคะ
สอง เดือน
สองเดือนเท่านั้นพี่แหม่มสามารถที่จะกลับให้ให้น้ำหนักกลับมาตามที่เราต้องการได้
พี่แหม่มครับ โอ้โฮ คุยกันถึงขนาดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องถามเลยว่าปัจจุบันนี้น้ำหนักเท่าไร
ค่ะ น้ำหนักห้าสิบหกกิโลค่ะ
ห้าสิบหก
ค่ะพอใจแล้วค่ะเท่านี้เพราะว่าเท่าเท่าที่แหม่มก่อนที่แหม่มจะขึ้นมาเนี่ยพี่แหม่มเท่านี้ใช่ไหมคะแล้วแหม่มไปขึ้นมาถึงเจ็ดสิบกิโลเนี่ยแล้วลดได้ขนาดนี้พี่แหม่มพอใจแล้วโดยวัยขนาดนี้พอแล้วแต่ว่าอาจจะแบบน้องๆบางคนอาจจะแบบว่าถ้าเกิดยังเด็กๆอยู่ก็สามารถที่จะลงมากกว่านี้ได้ค่ะ
ครับ ครับ ถามคุณแหม่มนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ไปเจอคุณหมอเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นยังไงแล้วสภาพร่างกายตั้วเรา
ค่ะ โอ ตอนนั้นน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลยค่ะที่บอกว่าน้ำหนักขึ้นประมาณเจ็ดสิบกิโลใช่ไหมคะแล้วก็เผอิญพี่แหม่มจะต้องหลังจากนั้นเนี่ยมีเวลาพักอีกไม่นานนะคะซึ่งอีกประมาณสักไม่เกินไม่เกินสองอาทิตย์พี่แหม่มจะต้องเปิดละครแล้วเนี่ยคุณหมอก็เลยบอกคุณหมอคะจะทำยังไงดีอยากให้น้ำหนักลดลงคุณหมอมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อา อืม อืม อ๋อ
คุณหมอก็ให้คำแนะนำมาแต่ว่าแหม่มก็พี่แหม่มก็มีข้อแม้นะคะ
อา
เยอะแยะมากแบบคุณหมอคะเอ่อ
ยังไงครับ
ที่คุณหมอแนะนำเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดอะไรต่างๆเนี่ยคุณหมอห้ามทานแล้วใจสั่นนะคะแล้วก็ต้องทานอาหารได้นะคะไม่ทานแล้วต้องต้องไม่หงุดหงิดนะคะต้องต้องให้ได้ผลแน่นอนนะคะแล้วต้องไม่อันตรายไม่โยโย่นะคะอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าโอ้โหทำไมข้อแม้เยอะจังเยอะ
ครับ โอ้โฮ <chuckles> หลายอย่าง ครับ ครับ เออครับอืม
ยากจริงๆแต่คุณหมอก็แนะนำนะคะคุณหมอก็บอกว่าโอเคมีค่ะมีมีเป็นสารอาหารสกัดนะคะแปดกลไก
ครับ อืมครับ
มาแนะนำนะคะซึ่งคุณหมอบอกว่าตัวนี้ได้ผลแน่นอนรับรองว่าไม่ไม่อันตรายและไม่โยโย่นะคะแล้วก็สามารถจะรับประทานอาหารได้ตามปกติ
อืม
นะคะคุณหมอเอาไปทานเลย
อา
พี่แหม่มก็เลยลองลองมารับประทานดูแล้วก็สามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้ก็สามารถกลับ
ครับ ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยค่ะแล้วก็กลับไปรับงานได้ตามปกติ
โอ้โฮเยี่ยมเลย
น้ำหนักลงตามที่ต้องการนะคะ
ครับ แหม พูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีการรับรองอะไรยังไงให้อุ่นใจมั่นใจยังไงได้บ้าง
ขอสารสกัดตัวนี้นะคะแปดกลไกตัวนี้นะคะก็ได้รับการรับรองจาก กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีออยเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง
อ๋อ โอ้โฮ สองอย่างเลย
แน่นอนค่ะอันนี้รับรองก็เลยทำให้เรามั่นใจ
ครับ
นะคะพี่แหม่มมั่นใจแล้วก็สามารถจะรับประทานแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอรับประทานไปแล้วน้ำหนักลงตามที่ต้องการแล้วเนี่ย
ครับ
นะคะตอนนี้หยุดเรียบร้อยแล้วเพราะน้ำหนักลง
อ๋อ
ประมาณนี้ก็พอแล้วเพราะว่าเราเราอายุเยอะแล้วเราก็โอเคประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะกลับไปทำงานได้ตามปกตินะคะไม่
อืม
yoyo effect ด้วย
อืม
นะคะหากที่อยากจะลดจริงๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะคุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยในเรื่องของการควบคุมในในเรื่องของอาหารก็อย่าไปทานมันมากจนเกินไปนะคะเพราะเขาแค่จะบล็อกเอาไว้ให้แค่
อืม อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้าเกิดมากๆบางทีก็อาจจะไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยคุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการที่จะรับทราบข้อมูลนะคะนะคะสนใจก็สามารถที่โทรมาได้ที่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อื ม ครับ ครับ
ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด สาม สาม
ครับ
ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด สาม สาม มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ
และต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับ คุณแหม่มจินตหราสุขพัฒน์นั่นเองนะครับ ขอบพระคุณพี่แหม่มคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ
ดีค่ะ
สนับสนุนโดย แคโลบล็อกพลัส แปด กลไกเพื่อหุ่นสวยของคุณแหม่มจินตรา